สมมุติว่าคนนี้ตัวแทนรายย่อยเขาซื้อ rate อยู่ที่ชิ้นละหนึ่งร้อยบาทแต่ตัวแทนรายใหญ่ซื้ออยู่ที่ชิ้นละแปดสิบบาท คุณไม่ได้กำไรตัวแทนรายย่อยไม่ได้กำไรส่วนต่างถูกไหมทีนี้เนี่ยในระบบ TSW เนี่ยครูสิตาก็เลยบอกว่าเนี่ยอยากให้ตัวแทนรายย่อยของเราเนี่ยไม่ว่าเขาจะเปิดบิลเท่าไหร่ก็ตามแต่เขาสามารถเติบโตเขาสามารถที่จะมีรายได้ในระบบของเราได้ด้วยถ้าเขามีความสามารถที่จะเจอตัวแทนรายใหญ่ได้หรือเจอที่เป็นร้านค้าที่เขาขายของอยู่ที่ต่างประเทศได้ เราก็เลยบอกว่าโอเค ไม่เป็นไรถึงแม้คุณเปิดบิลเท่าไหร่ก็ตามคุณจะเป็นตัวแทนระดับไหนของเราก็ตามถ้าวันนี้คุณ แนะนำคนที่เขาเปิดบิลรายใหญ่ได้นะเปิดบิลรายใหญ่ได้ที่เขาจะไปขายของที่ต่างประเทศหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย ตัวแทนรายย่อย ต้องได้ส่วนต่างตรงนี้ด้วย ต้องได้กำไรจากตรงนี้ด้วย ไม่ว่าคุณจะเปิดบิล สามพันห้าร้อย ก็ตามคุณต้องได้ในเรทกำไรส่วนต่างตรงนี้ด้วยถ้าคุณแนะนำตัวแทนรายใหญ่ได้ คุณคิดว่าสิ่งที่บริษัทให้เราเนี่ย แฟร์ไหม ใครแฟร์กดหนึ่งให้เพิ่นนิดนึงใครคิดว่าบริษัทสิ่งที่บริษัทให้เราเนี่ยแฟร์กดหนึ่งให้เพิ่นนิดนึง อ่ะ อืมดังนั้นเนี่ยคำถามคือเฮ้ยแล้ว แบบเนี้ยมันจะเรียกว่าบริษัทหลอกมาลงทุนหรือเปล่าอันเนี้ยเราต้องคิดตามหลักเหตุและผลนะว่าเอ้ยจริงๆแล้วสิ่งที่บริษัทให้เราเนี่ย มันคือตั้งใจจะให้เราหรือตั้งใจจะมาหลอกเรากันแน่อืมนึกออกปะดังนั้นเวลาที่เราฟังสิ่งต่างๆเนี่ยเราต้องแยกแยะนะใช้หลักเหตุใช้หลักผลนะว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำให้เนี่ยเราตั้งใจจะให้คุณหรือเปล่าเนาะอ่ะโอเค ทีนี้เนี่ย เรื่องผิดกฎหมายไหมตอบแล้วเนาะก็คือเช็คมาแล้วทั้งที่สทั้งที่สคบนะคะแล้วก็ทั้งที่กรมเศรษฐกิจการคลังเนาะเข้าไปเช็คเองเลยกับตัวเองนะว่าธุรกิจของเราเนี่ยมันไม่ใช่ขายตรงและขายตรงหลายชั้นนะของเราคือการขายขาดคือการขายออนไลน์คือการยกจากการขายขายออนไลน์แบบปกติที่ขายผ่านตัวแทนขายแบบให้เป็นร้านค้าขายแบบอะไรอย่างเงี้ยแหละ ยกขึ้นมา บนโลกออนไลน์แล้วให้มันมีระบบเพื่อให้ป้องกันการเกิดมิจฉาชีพเท่านั้นเองอันนี้คือสิ่งที่ได้รับการยืนยันมาเรียบร้อยแล้วนะดังนั้นทุกคนมั่นใจได้ว่าเราทำธุรกิจที่ถูกกฎหมายแน่นอนและสินค้าทุกตัวของเรานะคะมีการจดแจ้งมีเลขจดแจ้งทุกอย่างถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวสามารถที่จะเอาเลขไปเช็คได้นะคะตามเว็บไซต์อย.หรือเว็บไซต์ต่างๆนะ